เอาใหม่เอาอีกแล้วครับ ท่าน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มาลุ้นกัน ดูได้จะติดเหงือกหรือจะติดฟัน ดูนะครับดูลอกครับ คันครับ เอาแล้วเอาอีกแล้ว ดึงแบบชิวๆครับ
งัด เยอะแบบชิวๆ เนี่ย นี่ไม่ทำอะไรนะเนี่ย
มันออกดูออกครับ อ้าว
ตอนนี้ออก
โชว์แล้วแหละ
ไม่ออกไม่ออกนะ มาแล้วไม่ออกแล้วเมื่อยแล้ว
พอเห็นคนวิ่งปีด ดูคันดูคันดูคันโอ้โหคันงง งง งงครับนี่ครับ เหมือนมันกินอยู่นานราคามันตุยอยู่แล้วอ่ะ
ไม่วิ่งไง ต้นไม้อะไรเงี้ย อันตรายหมายต้นไม้
ไปไม่หยุดครับไปไม่หยุดไปไม่หยุดไม่หยุด
บ้าว
ไปไม่หยุดแล้วหมาป่าครับหมาป่าจะพังไหมครับตอนนี้
บ้าว
ดึงนะดึงเล่นไว้ ตัวเดียวพอโอ้ กินหมดไหมนะ
ลงไปต้นไม้เลย
ผ่านมันเข้ามาไปแล้วนะ จะเข้าต้นไม้เลย
ไม่ถึง
อัดเบรกหน่อยอัด นะครับตอนนี้อัดทดสอบสาย PE ครับ
บอกติดต้นไม้อ่ะ
ยังไม่ติด ติดอ่ะ
ต้นไม้ เหลืออยู่ เนี่ย
เนี่ยไม่ติด
เนี่ยต้นไม้น่ะหุ่นน่ะ
ก็มันวิ่งไปเมื่อกี้ มันก็วิ่งเข้าไปเมื่อกี้
หุ่นต้นไม้ไปถ่ายต้นไม้
มาแล้วมาแล้วอัดว่า
อุ้ยขาด
<laughs> ลืมถ่ายหายท้อง
ฮะ
มัวจะถ่ายทั้งหมดหงายท้องเห็นหรอวะ
ชีวิต ติดต้นไม้เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยไปครับอีกหนึ่งครับติดต้นไม้